สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มื้อนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ มาพักผ่อนที่เกาะเสม็ดครับ จังหวัดระยองครับ มาขึ้นเรืออยู่ที่ท่าเรือนวลทิพย์นะครับ หลังจากที่บ่ได้เที่ยวมาโดนแล้วครับ พาครอบครัวมาเที่ยวจักหน่อยครับ นี่ครับท่าเรือครับ ก่อนสิขึ้นเรือข้ามไปเกาะต้องตรวจ ATK ก่อนนะครับ ต้องตรวจ ATK ก่อนครับ นะครับ นี่ครับ จุดให้นักท่องเที่ยวตรวจ ATK ครับ ครับ ครอบครัวครับ
เอาใส่นี่เลย นี่ใส่นี่เลย
บ่มีแล้วบ่ได้
เอาพี่ชูมาให้นะ
นี่ครับ เสี่ยตากับมานำครับมื้อนี้ หลังจากตรวจ ATK ผ่านเรียบร้อยครับ เฮาก็จะไปขึ้นเรือแล้วครับ นี่ครับ เฮาจะนั่งเรือเร็วข้ามเกาะไปนะครับ เสี่ยตะกับมานำครับมื้อนี้ เสี่ยตะได้หลายช็อตแล้วครับ ตรวจ ATK ผ่านทุกคนแล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้นเรือข้ามเกาะแล้วครับ
นี่รอเติมมันก่อนมันไม่เติมเลย บอกกับไอ้ข้าวไว้เตรียมเรือเตรียมอะไรเนี่ย
ลงเรือแล้วครับ
ระวังหัวด้วยนะครับระวังหัวชนเราเลยนะครับระวังหัวด้วยนะครับ ระวังหัวด้วยนะครับ เบรกไปรีบกลับไปนะรับแขกเลย ถึงประมาณ4,800อ่ะแบบเนี้ย4,800 4,900อ่ะ แต่เกิดน้ำมันกินนะ
นะครับ ครับ ถึงแล้วครับ ถึงเกาะเสม็ดแล้วครับ ใช้เวลาเดินทาง 8 นาทีนะครับ นี่ครับ
ไปบ่
ไปแล้วครับ ถึงเกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะไปที่พักกันครับมัน ถึงที่พักแล้วครับ สินสมุทรครับ
เอาบ้างลงก่อนก็ได้พ่อ
ติด ชายหาดเลยนะครับ
ห้องละสองคน
ที่พักครับ
โอ้กระเป๋าเดี๋ยวน้ำฝนบอกแม่ ได้
เอาคู่คู่คู่ นี่ยังสูนะครับคู่ครับ
อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมยังไหวแจ้งพรุ่งนี้ชั้นหนึ่ง
นี่ครับไก่ทะเลเลยครับ
เอาใครอยู่ชั้นล่าง เออเอาเบียร์ขึ้นมาไง
ผู้ใดอยู่ชั้นล่าง
ไว้นี่ละ
เอานี่แหละไม่ต้องเอาไป กับข้าวสั่งได้ไหมลูก
ที่พัก ราคา1,300นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สองคนครับ 1,300ครับ เบื้องของน้ำครับ นี่ สวยงามครับ
ไม่เหลือแล้วครับเพราะเห็นกล้องแล้วแหละคนทำตายอะ
ไหนตัวใหญ่เนี่ย
นู่นนี่อยู่ข้างล่าง
ไหน
เนี่ยมาแล้วตัวใหญ่
เนี่ยตัวใหญ่สุดแล้ว
เนี่ยตัวใหญ่สุด
อันนั้น
นี่ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่สุด
5 6 7 7ตัว
เอาลงน้ำไปเนี่ยมันติดตายเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลงนะครับ วิวสวยๆของทะเลเสม็ดนะครับ นี่ครับที่เป็นที่พักของเขาครับ ติดกับหาดเลยนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวกะ หลายนะครับ นี่ ดีครับ ที่พักครับทริปนี้พามาชมทะเลครับ พักผ่อน 3 มื้อ 2 คืนครับ ที่พักที่สินสมุทรนี่ครับคืนละ 1,300 บาทนะครับ ที่พักถือว่าโอเคเลยครับติดทะเลครับ เนื่องจากเป็น โควิดนะครับยุคโควิดครับ ที่พักเขาลดราคาหลายเลยครับ จากปกติ 3,000 นะครับ เหลือ 1,300 นะครับ หนามากครับหนามาพักครับ บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวตอนแรกจะพาเบิ่งข่วงกระบองไฟนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ หน้าหาดเลยครับ
จึงมาก
นี่เพื่อนก็ไม่แหงค่ะพี่ รถอะไร อะไรนะ